เริ่มยังเริ่ม อันนี้คือ cleido
อันนี้ทั้งหมดนี้คือ
occipitalis
brachiocephalicus แล้วแบ่งออกเป็น2 part ก็คือ cleido-occipitalis กับ cleidomastoideus ที่จะหนากว่านิดหน่อย แล้วก็มี trapezius ด้วย
แล้วตรงนี้
ก็เปิดขึ้นมาจะเจอ splenius
นี่ splenius
แล้วก็ longissimus capitis แล้วก็อันนี้เป็น sternomastoideus ที่วิ่งคู่ไปกับ cleidomastoideus
อันนี้ sternomastoid วิ่งคู่ cleidomastoid
พอเปิดขึ้นไปก็จะเจอ semispinalis ใหญ่ๆ แล้วก็มี rhomboideus ด้วยนิดนึงอันเล็กๆ อันตรงนั้น แล้วก็เปิดขึ้นไปอีกก็จะเห็น อันนั้น rectus dorsalis มี major
Major
วิ่งอยู่ด้านบนของ obliquus
Obliquus
capitis caudalis
caudalis
ล่างลงไปก็เป็น อะไรวะ
Longissimus atlantis
longissimus atlantis longus
Longus atlantis ข้างในเป็น
atlantis
longus capitis
Longus colli
แล้วก็ longus colli นี้
ฝั่งหนึ่ง Longus colli
อยู่ใต้กระดูก vertebrae แล้วก็ omohyoid
เดีย
Omohyoideus คืออันนี้ วิธีการสังเกตมันก็จะมี external jugular แบบพาดทับอยู่
มันจะเป็นแนววิ่งอย่าง
เปิดขึ้นมาก็จะเจอ มันจะวิ่งแบบด้านเฉียง Omohyoid